โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character IS Infinite Stratos กันนะครับผม เนื้อหาในครั้งนี้เนี่ย เรียกได้ว่าน้อยอยู่พอสมควรเลย นั่นก็คือ IS ส่วนตัวของอาจารย์ยามาดะมายะนั่นเองครับ อาจารย์ยามาดะเนี่ยโอเค เป็นตัวละครหลัก ซึ่งเราได้เห็นเธอมีการขับ IS อยู่ในตัวของเนื้อเรื่องหลักใช่ไหมครับ แต่ว่านั่นน่ะมันเป็น IS Revi ซึ่งเป็นรุ่น Mass Product ที่มีการใช้งานกันโดยทั่วไปอยู่แล้ว แต่ว่าอาจารย์ยามาดะเนี่ยเธอเป็นคนที่มี IS ส่วนตัวนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วเท่านั้นเอง โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า IS ส่วนตัวของอาจารย์ยามาดะนั้นจะมีชื่อว่า Rafa Revi Special หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Show Must Go On นั่นเอง Show Must Go On นั้นเป็น IS ส่วนตัวของอาจารย์ยามาดะในอดีตที่เธอนั้นเคยใช้งาน ตอนนี้เธอนั้นเป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นครับ อาจารย์ยามาดะเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียน IS โดยปัจจุบันเนื้อเรื่องนั้นเธออายุ 20 ปี ก็แปลว่าเธอเรียนจบมาแล้ว 2 ปีนั่นเองครับ IS ส่วนตัวของเธอเนี่ยหลังจากที่เธอเรียนจบไปแล้วก็ต้องคืนประเทศญี่ปุ่นครับ เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้เธอไม่มี IS เป็นของตนเองนั่นเอง อาจารย์ยามาดะเป็นหนึ่งในคนที่มีพรสวรรค์เรื่องการขับ IS คล้ายคลึงกับชาร์ลอตและตัวของประธานนักเรียน ซึ่งก็คืออาจารย์ยามาดะโคตรเก่งเลย ไม่งั้นจะได้เป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ แต่ติดเพียงแค่ว่าอาจารย์ยามาดะเนี่ยเป็นคนที่ซุ่มซ่ามเท่านั้นแหละ ถ้าตัดความซุ่มซ่ามออกไปนี่คือระดับ OP เลย หลังจากที่อาจารย์ยามาดะเรียนจบเพื่อนสนิทของเธอก็คือจีบิลนั้นได้ทาบทามอาจารย์ยามาดะให้ไปเป็นอัศวินในประเทศลักเซมเบิร์ก แต่ถ้าว่าอาจารย์ยามาดะนั้นบอกว่าตนเองชอบประเทศญี่ปุ่นมากกว่า เลยตัดสินใจที่อยู่ประเทศญี่ปุ่น และกลายเป็นอาจารย์ของโรงเรียน IS นั่นเอง ในตัวของเนื้อเรื่อง anime เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้มีการพูดถึงอาจารย์ยามาดะด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นการตัดออกไปเลยก็ว่าได้ นั่นก็คืออาจารย์ยามาดะนั้นเป็นครูฝึกที่ต่อสู้กับอิจิกะตอนสอบเข้านั่นเองครับ ใครจำได้ในช่วงเริ่มต้นของ anime เนี่ยเซซิเลียได้มีการข่มอิจิกะบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนที่ชนะครูฝึกมาได้เลย อิจิกะก็สวนไปว่าก็ชนะครูฝึกเหมือนกัน ครูฝึกเนี่ยซุ่มซ่ามแล้วก็พุ่งชนกำแพงไปเองใช่ไหมครับ ครูฝึกคนที่ว่าก็คืออาจารย์ยามาดะนี่แหละ เราก็ผ่านเรื่องของอาจารย์ยามาดะไป เรามาดูที่ตัว IS ของอาจารย์ยามาดะกันดีกว่าครับ Show Must Go On ของอาจารย์ยามาดะนั้นจะเหมือนกับเครื่องของชาร์ลอตนะครับที่เป็นลาฟาวรีไวปกติ และทำการดัดแปลงให้กลายเป็นลาฟาวรีไว Custom Show Must Go On ก็คือลาฟาวรีไวปกติ ที่ดัดแปลงให้กลายเป็น Special นั่นเองลาฟาวรีไว Basic นั้นเป็น IS ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากบริษัทดูนัวของประเทศฝรั่งเศส โดยได้ทำการสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาเป็น Mass Product และทำการออกจำหน่ายทั่วทั้งโลก เป็น IS Gen ที่ 2 ในช่วงท้ายที่มีความสามารถเทียบเท่าได้กับ IS Gen ที่ 3 ในช่วงเริ่มต้น ความสามารถในการต่อสู้กับติดตั้งอุปกรณ์นั้นเรียกได้ว่าครบครันเป็นอย่างมาก จึงกลายเป็นว่าตัวของราฟาวรีวายนั้นถูกซื้อจากหลาย ๆ ประเทศ จนทำให้เครื่องนี้เนี่ยติดอันดับ 3 ของโลกครับ ความขายดีของราฟาวรีวายนั้นทำให้มีประเทศที่ซื้อเครื่องนี้ไปและประจำการถึง 12 ประเทศด้วยกัน และยังมีอีก 7 ประเทศที่ทำการซื้อเฟรมเครื่องนี้ไปผลิตด้วยตัวเอง คิดได้ว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นน่าจะซื้อ IS เครื่องนี้มาและทำการดัดแปลงจนกลายเป็น Show Must Go On พร้อมกับส่งให้กับอาจารย์ยามาดะที่เป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่น ลาฟาวรีวายที่อาจารย์ยามาดะใช้ในช่วงเริ่มต้นของ anime นั้นเป็นรุ่น basic พื้นฐานที่ทั่วทั้งโลกได้ใช้งาน อาวุธยุทโธปกรณ์ก็จะเหมือนกัน ซึ่งอาจารย์ยามาดะนั้นได้มีการนำอาวุธอยู่ 2 ชนิดมาใช้งาน นั่นก็คือ Sniper Rifle และ Grenade Launcher Backpack ด้านหลังที่เป็นรูปร่างปีกของตัวเครื่องนั่นคือเกราะป้องกันกายภาพแบบเดียวกับของชาร์ลอตนะครับ เครื่องนี้นำมาติดตั้งตั้งแต่แรกเพื่อไม่ต้องเรียกออกมาใช้งานทีหลัง มีไว้เผื่อสำหรับนักบินที่ไม่มีความสามารถในการสลับอีควอไลเซอร์นี่จะเป็น IS ของอาจารย์ยามาดะในเวอร์ชัน anime แต่ถ้าว่าเวอร์ชันนิยายเนี่ยอาวุธเยอะกว่านี้อีกครับ อาวุธของเจ้าตัวก็ตามรูปเลย ก็อย่างที่ว่าแหละนะว่าราฟารีวายเนี่ยมันมีสล็อตอินควอไลเซอร์อยู่เยอะ มันเลยสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์หลาย ๆ ชิ้นได้ครับ ซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยเจ้าตัวก็เคยเอา Gatling มาติดเหมือนกันนะ ก็ผ่านไปแล้วกัน ต่อไปเรามาดูที่ลาฟาวรีวาย Special หรือว่า Show Must Go On กันบ้างครับ Show Must Go On เป็น IS Gen ที่ 2 ที่เน้นค่าการป้องกันเป็นหลัก ในเรื่องการต่อสู้นั้นสามารถต่อสู้ได้ทุกระยะไม่ว่าจะเป็นระยะประชิดหรือระยะไกลก็ตาม โดยมีการติดตั้งอาวุธไว้ทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน อาวุธตัวแรกคือ Wing Shield เป็นโล่ปีก ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันติดตั้งไว้อ้อมตัวเครื่องคล้ายคลึงกับกษัตริยาครับ โดยโล่นี้เนี่ยมีการติดตั้งสาย wireless เอาไว้นะครับทำให้สามารถที่จะถอดออกไปและโจมตีศัตรูได้ คล้ายคลึงกับเครื่องของลอร่านั่นแหละครับที่จะมีอาวุธเป็นสายสลิงเหมือนกัน นั่นคืออาวุธตัวแรก อาวุธตัวที่ 2 คือปืน machine gun มีการติดตั้งไว้ที่ตัวเครื่องอยู่ทั้งหมด 2 กระบอกด้วยกันครับ วิธีการต่อสู้ของเครื่องนี้เนี่ยอาจารย์ยามาดะเอาโล่ปล่อยออกไปโจมตีศัตรูนะครับ โดยเอาไปทั้งพุ่งชน แล้วก็เอาไปล็อกศัตรูด้วย อารมณ์ประมาณฮักบัตเตอร์พทาฮักในอเวนเจอร์นั่นแหละครับที่สามารถปล่อยออกไปแล้วล็อกศัตรูไม่ให้ขยับไปไหนมาไหนได้ โล่นี้ทำแบบนั้น แต่อาจารย์ยามาดะเนี่ยจะล้ำกว่านั้นอีกนิดนึงก็คือตัวโล่นี้เนี่ยมันจะมีช่องเป็นรูเล็กๆนะครับให้ลอดผ่านออกไปได้ ซึ่งอาจารย์ยามาดะเนี่ยจะเอาปืนกลไปเจาะที่รูนั้น แล้วกอกยิงใส่เลยครับ เห็นหน้าตาอาจารย์ยามาดะเป็นแบบนี้แต่วิธีการต่อสู้นี่โหดพอสมควรเลยนะ ซึ่งก็เห็นตั้งแต่ใน anime แล้วอาจารย์ยามาดะเนี่ยแค่เอาราฟารีวาย basic ไปตบเครื่อง Gen 3 2 เครื่องร่วงได้นี่ก็ถือว่าหรูแล้วครับ แล้วเครื่องนี้เนี่ยอาจารย์ยามาดะเอาไปตบเครื่อง Gen 4 2 เครื่องร่วงเหมือนกันนะครับคงประมาณว่าเดี๋ยวจารย์โชว์ให้ดู แค่จารย์เอาเครื่อง Gen 2 ไปตบ Gen 3เนี่ยมันยังไม่หนำใจพอเดี๋ยวอาจารย์เอา Gen 2 ไปตบ Gen 4 โชว์เลย ตบ Gen 4 ได้จริงครับผมแบบขาดลอยด้วย ในเนื้อเรื่อง IS Gen 4 มีอยู่ 3 เครื่องเนาะ2เครื่องเป็นนักเรียน อีกเครื่องหนึ่งเป็นเพื่อนอาจารย์ยามาดะ คิดว่า 2 เครื่องที่โดนตบเป็นใครครับ ตามนั้นแหละนะ ตามที่เราบอกไปในช่วงเริ่มต้นนะครับว่าอาจารย์ยามาดะหลังจากที่เรียนจบเนี่ยก็คืน Show Must Go On ให้กับประเทศญี่ปุ่นไปแล้ว แต่ว่าในปัจจุบันอาจารย์ยามาดะนั้นได้นำ IS เครื่องนี้กลับมาใช้งานแล้วนะครับ แล้วอาจารย์ยามาดะเอาเครื่องนี้กลับมาได้ยังไง ในจุดนี้เนี่ยเนื้อเรื่องไม่ได้ขยายความอะไรไว้เลยนะครับ ประธานนักเรียนทาเตนาชิจู่ๆก็นำ IS เครื่องนี้มาให้กับอาจารย์ยามาดะเพื่อช่วยกันต่อสู้ครับ โดยเจ้าตัวบอกว่าไปเอามาจากกองทัพอเมริกา เอ้า มันเป็นเครื่องของประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่หรือไปอยู่กับอเมริกาได้ยังไง ในจุดนี้เนี่ยมันคิดได้อยู่ 2 อย่างนะ อย่างแรกก็คือหลังจากอาจารย์ยามาดะเรียนจบไปแล้วเนี่ยประเทศญี่ปุ่นขายเครื่องนี้ให้กับอเมริกา ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือทำตามโปรเจกต์ EU ตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นนั้นได้เข้าร่วมโปรเจกต์หนึ่งนะครับ เป็นโปรเจกต์ EU ที่ชื่อเต็มๆว่า EU IS Research Project ครับ โดยโปรเจกต์นี้เนี่ยจะทำการแชร์ข้อมูล IS ของกันและกันจากประเทศหนึ่งสู่ประเทศหนึ่งได้ แต่ว่าประเทศที่ไม่ได้เข้าร่วม EU เนี่ยก็มีนะ ก็คือประเทศฝรั่งเศสนั่นแหละครับทำให้ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยพัฒนา IS Gen ที่ 3 ช้ากว่าเพื่อนไง ในจุดนี้เนี่ยมันก็ตีความไปได้ว่าญี่ปุ่นนั้นอาจจะแค่แชร์ข้อมูลกับอเมริกา ตามข้อตกลงใน IS Research Project ก็ได้ครับ ถ้าเป็นจักรวาลกันดั้มนะ ขายต่อแน่นอนชัวร์ๆ100%เลย ถ้าการโจมตีโดยใช้โล่เข้าไปล็อกศัตรูพร้อมกับเอาปืนกลกอกใส่ของอาจารย์ยามาดะนั้นจะมีชื่อว่า Shatter Sky อาจารย์ยามาดะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ ต่อให้เป็นหุ่น Gen 2 ก็สามารถจะต่อสู้กับหุ่น Gen 3 และ Gen 4 ได้ ขอแค่นักบินเก่งพอ มันเป็นการโชว์เลยว่าอะไรอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือใครอยู่หลังพวงมาลัยทุยไม่ใช่ IS จะเก่าแค่ไหนไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือใครเป็น pilot anime HIME ครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。